ในการทำการตลาดออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนั้น การส่งต่อเรื่องราวไปยังกลุ่มเป้าหมาย หรือการสร้างคอนเทนต์ให้ดึงดูดกลุ่มเป้าหมาย และได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญและทำได้ยาก เจ็ด เทคนิคการเขียนคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียอย่างไรให้ปัง หนึ่ง ศึกษาข้อมูลให้ดีและทำการบ้านให้มากๆ อะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ อะไรคืออุปสรรคในชีวิตเขา เลือกสรรสิ่งที่มีความจำเป็น และท้าทายต่อชีวิตของพวกเขา มาทำเป็นคอนเทนต์ เพื่อสื่อสารสิ่งที่เป็นประโยชน์ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการที่พวกเขามองหาอยู่ สอง พูดภาษาเดียวกันกับเขา สื่อสารสิ่งนั้นในภาษาที่เขาเข้าใจอยู่และใช้อยู่ เพื่อให้แน่ใจว่าคอนเทนต์จะจับใจคนอ่านได้จริง ไม่ใช่เพียงแต่ความต้องการและความท้าทายในชีวิตที่แตกต่าง แต่ภาษาที่เขาใช้อยู่ย่อมแตกต่างด้วย ดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจและหาให้เจอ สาม อย่าลืมที่จะเป็นตัวของตัวเอง การเขียนคอนเทนต์ด้วยภาษาของผู้ติดตามแล้ว เรายังจะต้องเขียนด้วยภาษาที่เป็นตัวของตัวเองด้วยเช่นกัน ภาษาที่เราเขียนจะสื่อถึงลักษณะและบุคลิกภาพของแบรนด์เรา รวมถึงอารมณ์ความรู้สึกที่แทรกซึมลงไปทุกอณู ทั้งคอนเทนต์และแคมเปญการตลาด สี่ มองโลกในแง่บวก และเขียนคอนเทนต์แบบแบรนด์ที่เป็นคนคิดบวก การเป็นแบรนด์คิดบวกกับการเป็นแบรนด์ตลก ทำให้ผู้ติดตามรู้สึกตื่นเต้น และอยากมีส่วนร่วมกับแบรนด์ ไม่จำเป็นจะต้องทำให้คอนเทนต์นั้นเป็นคอนเทนต์ที่สนุกสนานตลกตลอดเวลา บางสถานการณ์ ถ้าคุณอยากจะเขียนคอนเทนต์ที่ลุกขึ้นมาเสนอจุดยืนบางอย่าง เพื่อสะท้อนความคิดของแบรนด์คุณ สิ่งนั้นสามารถทำได้ แต่ต้องแยกให้ออกอย่างชัดเจน ระหว่างการแสดงจุดยืนกับการโจมตีวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ห้า เขียนให้เข้าใจง่ายและกระชับ ให้ความสำคัญกับเวลาที่คนอ่านจะเสียไปกับคอนเทนต์ ต้องทำให้คอนเทนต์นั้นมีค่ามากพอที่เขาจะเสียเวลา หรือไม่ก็ทำให้เขาได้อ่านเนื้อหาในเวลาอันสั้น ตัวอย่างเช่น เมื่อจบประโยค สองถึงสาม ประโยค ให้เราเปลี่ยนย่อหน้าใหม่ เพื่อความเข้าใจในการอ่านทำความเข้าใจ หรือเขียนให้ชัดถ้อยชัดคำมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำให้คอนเทนต์นั้นสื่อความหมายได้ชัดเจน หก ให้ภาพช่วยเล่าเรื่อง ใช้ภาพ วิดีโอ หรืองานกราฟิกอื่นๆ เพื่อช่วยเล่าเรื่องราวของคอนเทนต์ของคุณ การให้ภาพช่วยเล่าเรื่องราวนั้น จะสร้างการมีส่วนร่วมได้มากกว่า และบอกเรื่องราวอย่างรวดเร็วและชัดเจนยิ่งกว่า และในความเป็นจริงแล้ว ภาพหรือวิดีโอเพียงอย่างเดียว ก็เล่าสารที่คุณต้องการ เพียงพอแบบครบถ้วนด้วยซ้ำไป พยายามใช้งานและหาวิธีการใช้ภาพหรือวิดีโอที่เข้ากันได้ดีกับแต่ละแพลตฟอร์ม เพื่อที่จะมั่นใจว่าสารของคุณนั้นถูกส่งไปยังผู้รับได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด เพิ่มปุ่ม Call to Action หรือ เอ ที ซี เพื่อกระตุ้นให้ผู้ติดตามเกิดการกระทำบางอย่าง การที่ไม่ใส่ เอ ที ซี อาจจะทำให้ผู้อ่านที่ชื่นชอบ และซาบซึ้งต่อสารที่คุณส่ง ไม่ได้กระทำการใดๆต่อ ทั้งๆที่พวกเขามีโอกาสที่จะทำตามที่คุณต้องการให้เป็น ตัวอย่างของ เอ ที ซี ที่ดี เช่น ขอให้ผู้ติดตามกดไลค์หรือแชร์คอนเทนต์ของคุณ ถามคำถามที่ช่วยให้ตอบใต้เม้นต์ พาเขาไปอ่านยังคอนเทนต์อื่นๆของคุณ ขอให้เขาติดตามโปรไฟล์หรือบัญชีของคุณ และขอให้เขาติดตามคุณในช่องทางอื่นๆด้วยเป็นต้น พลังของคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียจะช่วยให้ผู้คนเข้าถึง หรือมีปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์ธุรกิจได้มากขึ้น และคอนเทนต์ยังมีอิทธิฤทธิ์มากมาย แถมยังมีพละกำลังช่วยธุรกิจคุณได้มากกว่าที่คิด